นึกถึงโมจิแบบดั้งเดิมของนครสวรรค์ต้องนี่เลยค่ะ MM โมจิต้นตำรับขนมโมจิจากจังหวัดนครสวรรค์สั่งซื้อได้ที่ Shopee เลยนะคะ มีส่วนลดพิเศษ 10% สำหรับพวกเรา 23 Mania ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ อัปเดตข่าวข่าวรอบๆลีกกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวมากมายเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์นะคะ ขอไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอ sub ด้วยนะคะ
เรามาเริ่มที่ draft lottery ประจำปีนี้ครับตามเวลาของบ้านเรานะครับ
ค่ะ
7:30 เช้าวันนี้ครับภาษาบ้านๆเนี่ยครับเรียกว่าการจัดอันดับหวย draft ครับอันดับ 1 ถึงอันดับที่ 14สำหรับทีมที่ไม่ผ่านเข้าสู่ play off ทีมที่มีสถิติแย่ที่สุดนะครับในฤดูกาลปกติ 3 อันดับสุดท้ายครับจะมีโอกาสเท่าๆกันนะครับที่ 14% ในการลุ้นหวย draft อันดับ 1 เนี่ยแหละครับและสุดท้ายครับต้องขอแสดงความยินดีกับ Detroit Pistons นะครับที่สามารถคว้าสิทธิ์
ค่ะ
draft อันดับ 1 ปีนี้ไปครองครับถือว่าเป็นสิทธิ์ draft อันดับ 1 ในรอบ 51 ปีเลยนะครับครั้งสุดท้ายที่พวกเขาได้สิทธิ์
ค่ะ
draft อันดับ 1 ก็คือปี 1970 เลือกบ๊อบเลเนียครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะเลือกใครอันดับ
อืม
2 ปีนี้ได้แก่ Houston Rockets ครับแม้จะไม่ได้อันดับ
ค่ะ
1 เนี่ยแต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกเขาจริงๆถ้าสมมุติว่า Houston Rockets เนี่ยนะครับหลุดจากอันดับ 4 ไปเนี่ยนะครับสิทธิ์
อ่าฮะ
draft อันนี้เนี่ยจะกลายเป็นของ Miami Heat ครับแล้วสิทธิ์ draft ของ Miami Heat อันดับที่ 18 เนี่ยนะครับจะกลายเป็นของ Houston Rockets ทันทีดังนั้นต้องขอแสดงความยินดีจากใจเลยครับอันดับ
อ่าฮะ
3 ได้แก่ Cleveland Cavaliers นะครับและอันดับ 4 ได้แก่ Toronto Raptors ครับครั้งสุดท้ายที่ Raptors เคยได้สิทธิ์ draft อันดับ 4 นั่นคือปี 2003 พวกเขาเลือก Chris Bosh เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่า
อ่าฮะ
Raptors สุดท้ายแล้วจะเลือกใครแต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือสิทธิ์ draft ของ Golden State Warriors ครับ
อืมเป็นไงบ้างคะ
ทีมของเขาก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับเพราะว่า Minnesota Timberwolves ครับได้อันดับ 7 พวกเขาไม่ได้อยู่ใน 1-3 ครับดังนั้นสิทธิ์
อ่าฮะ
draft อันนี้เนี่ยจะกลายเป็นของ Golden State Warriors ทันทีดังนั้นเท่ากับว่าในการ draft ครั้งนี้เนี่ยครับ Golden State Warriors เนี่ยจะมีสิทธิ์
อ่าฮะ
draft อันดับ 7 และก็อันดับที่ 14 ของตัวเองครับทีมของ Golden State Warriors เนี่ยมีเวลาตัดสินใจมากมายเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะเอาอันดับ
อืม
7 อันนี้เนี่ยเลือกใครหรือถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยอันดับ 7 ดูแล้วไม่เหมาะสมกับทีมครับเขาอาจจะยำสิทธิ์
ค่ะ
draft ที่มีครับทั้งอันดับ 7 ทั้งอันดับที่ 14 พ่วงไปกับนักกีฬาแล้วไปหาสตาร์เข้ามาร่วมทีมก็เป็นไปได้ครับเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเกาะติดกันครับในช่วงปิดฤดูกาลยังมีเวลาให้ผู้บริหารของ Golden State Warriors อย่างบ๊อบไมเออร์เนี่ยตัดสินใจอีกมากมายเลยครับในปีนี้เนี่ยนะมีนักกีฬาหน้าใหม่น่าสนใจเพียบเลยนะครับยกตัวอย่างอย่างเจเรนกรีนเจเรนซัก
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือจะเป็นโจนาธานคูมิงกาครับและที่สำคัญครับเคทคันนิงแฮมจำชื่อกันไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวพวกเราสองคนจะทำให้ทุกคนทราบครับหลังจากจบฤดูกาลเนี่ยยังมีเวลาอีกเพียบครับเพราะว่าเข้าสู่
ค่ะ
NBA Draft เนี่ยจะเป็นวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับตามเวลาของบ้านเราดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำ
ค่ะ
mock draft กันครับปีนี้สนุกแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ
เราไปต่อกันที่เรื่องหัวหน้าโค้ชกันสักหน่อยนะคะ เริ่มกันที่ Portland Trail Blazers เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เตรียมสัมภาษณ์ชอนซี่บิลอัพกับเบกกี้แฮมมอนด์และก็ไมค์แดนโทนี่ทั้ง
ครับ
3 คนนี้ค่ะ ถือว่าเป็นแคนดิเดตที่ผ่านเข้าสู่การสัมภาษณ์รอบสุดท้ายก่อนที่ทาง Portland Trail Blazers จะทำการตัดสินใจ ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะเบกกี้แฮมมอนค่ะถือว่าเป็นผู้หญิงคนแรกที่ผ่านเข้าสู่การสัมภาษณ์รอบสุดท้ายสำหรับตำแหน่งหัวหน้าโค้ช NBA แบบนี้ แต่ส่วนตัวตัวนี้ค่ะก็อยากให้เขาได้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าไม่ช้าหรือว่าเร็วเนี่ยเขาก็ต้องได้ตำแหน่งหัวหน้าโค้ช NBA อย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถแถมยังได้รับการถ่ายทอดตรงมาจากโค้ชป๊อปค่ะหนึ่งในสุดยอดโค้ชของ NBA อีกด้วย ในส่วนของ Indiana Pacers ตอนนี้นะคะ ก็เตรียมที่จะสัมภาษณ์ Terry Stotts ค่ะ อดีตโค้ชของ Portland Trail Blazers รวมไปถึง Steve Clifford ค่ะ อดีตโค้ชของ Orlando Magic นะคะ และก็ยังมี Brian Shaw ค่ะ ผู้ช่วยโค้ชอยู่แว็บหนึ่งของ Pacers เองด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นโค้ชอยู่ที่ G League Ignite ค่ะ
เราไปติดตามข่าวของ Spencer Dinwiddie กันสักหน่อยครับการ์ดของ
ค่ะ
Brooklyn Nets ครับที่เชื่อว่าหลายๆคนให้ความสนใจมากๆครับในตอนนี้เพราะว่าล่าสุดครับแพทย์ผู้ทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายของเขาที่ฉีกบางส่วนเนี่ยนะครับให้การอนุมัติครับและก็อนุญาตให้เขากลับมาทำการซ้อมทำการเล่นบาสได้อย่างเต็มรูปแบบทุกอย่างเลยครับพูดง่ายๆเนี่ยนะครับเขาใช้เวลาในการพักฟื้นเพียง
อืม
5 เดือนเท่านั้นนะครับหลังจากที่ทำการผ่าตัดครับตามข่าวเนี่ยนะครับบอกเลยว่าการเคลื่อนที่การเคลื่อนตัวการกระโดดต่างๆของ
อ่าฮะ
Spencer Dinwiddie เนี่ยไม่ได้แตกต่างกับก่อนที่บาดเจ็บเลยครับเรียกว่าอาการของเขาเนี่ยถือว่าฟื้นตัวได้สมบูรณ์แบบมากๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเชื่อว่าแฟนๆบาสหลายต่อหลายคนเห็นข่าวว่า
อือฮึ
Spencer Dinwiddie เนี่ยเขาปฏิเสธ Player Option ปีสุดท้ายครับมูลค่าสัญญาคือ
ค่ะ
12.3 ล้านเหรียญตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเขาจะได้รับสัญญามากกว่านี้ครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจไม่ยอมใช้
อืม
Player Option และก็รับสัญญาที่เหลืออยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยครับมันมีเทคโนโลยีอยู่ตัวหนึ่งครับชื่อว่า ProfitX ครับ ProfitX เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่สามารถคำนวณครับเขาจะเอาการเล่นต่างๆครับในอดีตของนักกีฬาคนนี้เนี่ยรวมไปถึงการเล่นในปัจจุบันนี้ด้วยเนี่ยเอามาคำนวณครับว่าสัญญาที่ได้อยู่นี้เนี่ยมันคุ้มค่าไหมมันควรจะมากกว่านี้ไหมหรือมันควรจะน้อยกว่านี้ไหมเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยช่วยผู้บริหารได้มากมายเลยนะครับแม้ว่ามันจะไม่
อือฮึ ค่ะ อืม
100% ครับแต่มันเป็นการช่วยการตัดสินใจเบื้องต้นครับกับการเซ็นสัญญานักกีฬาสักคนหนึ่งซึ่งผลงานของ
ค่ะ
Spencer Dinwiddie เนี่ยก่อนหน้านี้ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่ามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแม้ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาจะลงสนามทำการแข่งขันเพียงแค่3เกมแล้วก็มีอาการบาดเจ็บก็ตามแต่
อือฮึ
ProfitX ตัวนี้เนี่ยก็ได้ออกมายืนยันแล้วครับว่ามูลค่าของ Spencer Dinwiddie เนี่ยควรจะอยู่ที่ราวๆ 16-17 ล้านเหรียญเลยดังนั้นคือสาเหตุหลักๆเลยครับว่าทำไม
ค่ะ
Spencer Dinwiddie เนี่ยเขาถึงปฏิเสธ Player Option 12.3 ล้านเหรียญครับและก็เลือกที่จะเป็น Free Agent เพราะเขามั่นใจว่าตัวเขาต้องได้ดีกว่านั้นแน่นอนนี่คือสาเหตุหลักๆเลยครับไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรกับ
อืม
Big Three หรือว่าบทบาทในทีมไม่ค่อยพอใจอะไรไม่ใช่เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถามว่าทาง
ค่ะ
Brooklyn Nets เนี่ยยังคงสามารถเก็บตัวของ Spencer Dinwiddie ได้หรือเปล่าคำตอบคือว่าได้นะครับแต่แน่นอนครับยังไงก็ต้องได้มากกว่า
อืม
12.3 ล้านเหรียญใช่ไหมฮะสมมุตินะครับสมมุติว่าทาง Brooklyn Nets เนี่ยเซ็นสัญญาให้กับ Spencer Dinwiddie สัก 15 ล้านเหรียญหรือว่า 16 ล้านเหรียญเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับภาษีฟุ่มเฟือยในฤดูกาลหน้าแบบมหาศาลมากๆครับในฤดูกาลหน้านี้เนี่ยคร่าวๆนะครับว่าทาง Brooklyn Nets เนี่ยจะต้องโดนภาษีฟุ่มเฟือยเนี่ยประมาณ
อืม ค่ะ
53 ล้าน ถ้าเกิดบวกกับ
อืม
เงินที่จะจ่ายให้กับ Spencer Dinwiddie สมมุติว่าเป็น 15 ล้านเนี่ยนะครับภาษีฟุ่มเฟือยตัวนี้เนี่ยจะกระโดดไปเป็น
อือฮึ
120 ล้านเหรียญทันทีเลยนะครับนี่คือมูลค่าที่มหาศาลมากๆดังนั้นเราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งครับว่าทางทีม
โอ้โฮ ค่ะ
Brooklyn Nets เนี่ยเขาจะตัดสินใจแบบไหน
อะฮะ
เพราะว่าการที่ Big Three 3 คนนี้เนี่ยเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าถ้าสมมติมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นเนี่ย2คนหรือว่าคนครึ่งก็ตามเนี่ยมันมีผลทันทีเพราะว่าผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเสริมทีมได้เป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ อืม
แต่ Spencer Dinwiddie เนี่ยเขามีศักยภาพเขามีความสามารถ ดังนั้นการที่เขาเป็น free agent แบบนี้ครับในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่หลาย
อืม
ๆ ทีมให้ความสนใจค่อนข้างแน่
อืม
ถ้าเกิดว่า Brooklyn Nets เนี่ยไม่จ่ายให้เขาแล้วมีทีมอื่นเสนอให้เขามากกว่าเนี่ยยังไงก็ไปแน่นอนครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างนิวยอร์กนิกส์เนี่ยก็ถือว่ามีเพดานเงินที่มากพอชิคาโกบูลส์ไมอามี่ฮีทอย่างนี้
อ่าฮะ
เรียกว่าหลายต่อหลายทีมเลยครับที่กำลังต้องการ point guard แบบนี้ครับเรามาติดตามชมกันนะครับเพราะว่าเขาเป็น point guard สายบุกครับทำแต้มเก่งอีกคนนึงเลยครับเรื่องของ Spencer Dinwiddie เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจมากๆถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานเพิ่มเติมให้ทุกคนทราบแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ เราไปตามข่าวทีมชาติ USA สู้ศึกโอลิมปิกกันค่ะ ล่าสุดเนี่ยก็มี Jrue Holiday แล้วก็คริสมิดเดิลตันเพื่อนร่วมทีม Milwaukee Bucks ค่ะ แล้วก็เควินเลิฟนะคะ ประกาศเข้าร่วมการแข่งขันค่ะ ในส่วนที่ตอบปฏิเสธนะคะ ก็มีเพิ่มเติมค่ะ นั่นก็คือคริสพอลเพราะเขาเกรงว่าตัวเขาเนี่ยจะมีเวลาพักผ่อนน้อย เพราะว่าตอนนี้ค่ะ Phoenix Suns กำลังแข่งขันอยู่ Conference Final และก็มีโอกาสสูงมาก ๆ ที่อาจจะผ่านเข้าสู่ NBA Finals ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยคริสพอลเขาก็กลัวว่าตัวเขาเนี่ยจะมีเวลาพักผ่อนไม่เพียงพอก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ รายชื่อที่เพื่อนๆเนี่ยได้รับฟังมายังไม่ใช่รายชื่อที่จะไปสู้ศึกนะคะ เขาจะต้องมีการคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งค่ะ และก็จะมีการประกาศ 12 รายชื่อสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ถ้าอยากทราบข่าวคราวอะไรนะคะ คอมเมนต์มาถามพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจาก NBA เพราะ NBA คือ GMM ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ